ในคนไข้บางกลุ่มที่ไม่มีการฟื้นตัวแล้วนะครับที่ต้องอาศัยการดูแลแบบ long term care ครับเราจะต้องให้ผู้ที่อยู่บ้านที่เป็นครอบครัวเขาครับต้องดูแลเองนะครับดังนั้นการ follow up case แต่ละครั้งครับเราจะเจอปัญหามากมายเลยครับที่เกิดกับคนไข้มากๆเลยก็คือแผลกดทับครับที่จริงมันป้องกันง่ายมากๆเลยครับก็แค่พลิกตัวผู้ป่วยครับสองชั่วโมงต่อครั้งเองครับแต่ว่ายิ่งคนไข้กลับบ้านนะครับยิ่งแย่ครับเพราะไม่มีใครเปลี่ยนคนที่จะมาดูแลคนไข้เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสพลาดมีมากเลยครับในบ้านเรานะครับเกิดแผลกดทับ สองหมื่น เคสต่อปีครับแต่ในต่างประเทศอย่างอเมริกาครับเกิด สองจุดห้า ล้านเคสต่อปีเลยครับ ผมก็เลยมีอุปกรณ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่ไม่ต้องใช้แรงงานคนในการพลิกตัวเลยครับแค่กดสองครั้งครับสามารถตั้งท่าพลิกตัวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับโปรแกรมนี้ยังสามารถตั้งเวลาให้เหมาะสมกับผู้นอนของแต่ละคนได้ด้วยครับของเรานะครับมีสิทธิบัตรรับรองอยู่ครับแล้วก็มีงานวิจัยนะครับที่ตีพิมพ์แล้วนะครับสี่เรื่องครับแล้วก็อย.จดแจ้งให้เราเป็นเครื่องมือแพทย์นะครับเราผ่านมาตรฐานไฟฟ้าจนได้รับ ซี อี Mark ด้วยนะครับในต้นปีที่ผ่านมานะครับของของปีที่แล้วครับเราได้ขายเครื่องละ ห้าหมื่น บาทครับเช่า ห้าพัน บาทต่อเดือนครับตอนนี้เรามีรายได้นะครับ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทครับ Net Profit อยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับในวันนี้นะครับผมอยากจะ growth ครับจึงมาขอเงินลงทุนจาก Shark ครับสามล้านบาทแลกกับหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
สามล้านนี่เอาไปไปทำอะไรบ้างคะ
ก็คือ สองจุดห้า ล้านนะครับผมจะไปทำในเรื่องของสั่งอุปกรณ์เข้ามาครับส่วนอีก ห้าแสน นะครับผมจะไป training ทีมเซลล์ครับเพราะว่าจะได้กระจายในเรื่องของ awareness แล้วก็เกิด retention แล้วก็ตัดสินใจซื้อครับ
ตัวนี้มันเป็นอุปกรณ์แพทย์แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นอุปกรณ์แพทย์เนี่ยต้องให้แพทย์แนะนำไหม
ตัวนี้อยู่ใน non professional ครับ
ก็คือแพทย์แพทย์
ทางแพทย์ก็ใช้ได้เอาไปใช้ที่บ้านได้ด้วยครับ
ใช้ในบ้านพักเลยใช่ไหมหรือหรือใช้ในโรงพยาบาล
ส่วนใหญ่ใช้ในโรงพยาบาลอยู่ครับมีคนไข้ที่ใช้ตามบ้านนี้ประมาณ สี่ถึงห้า เคสครับ
มี complain มาจากผู้ที่ เอาไปใช้ที่บ้านบ้างไหมคะเนี่ย
มีหนึ่งรายครับก็คือว่ามีไฟตกบ่อยครับก็อันนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับอุปกรณ์แต่ว่าเราก็ซื้อ ยู พี เอส ใช้สำรองไฟอะครับ
อันนี้คุณหมอคิดเองไหมครับนวัตกรรมนี้
คิดเองครับ
คู่แข่งเป็นไงครับเราสามารถสั่งสิ่งนี้บนอีคอมเมิร์ซต่างประเทศได้ไหมหรือว่าต้องไม่มีเราต้องทำ
ของต่างประเทศจะมีราคาที่สูงกว่าเราครับก็คือว่าจะมีทางอินเดียแล้วก็อังกฤษครับ
อังกฤษกับอินเดียมันแตกต่างกันกับตัวนี้ครับ
ของเรา customize ให้ให้เวลาได้ได้ได้ตามคนไข้ด้วยนะครับแล้วก็มีแรงที่มีถุงลมด้านข้างครับป้องกันการไถลด้วยครับถ้าเราไม่มีถุงลมด้านข้างครับคนไข้จะไถลครับ
คือเราผลิตเองหรือว่า โอ อี เอ็ม คะอันเนี้ย
เป็น โอ ดี เอ็ม ครับไม่ใช่ โอ อี เอ็ม ครับ
อ่า โอ ดี เอ็ม
ครับ
มันจะดีกว่าของที่โรงพยาบาลยังไงอะครับ
ที่โรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็จะใช้แรงของคนใช่ไหมครับในการพลิกตัวครับการพลิกตัวแต่ละครั้งนะครับมันง่ายที่จะลืมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่พยาบาลทำงานอื่นงานยุ่งก็จะลืมการพลิกตัวก็เกิดแผลกดทับเกิดขึ้น
ช่องทางการขายเราเป็นไงบ้างคะทุกวันนี้
ตอนนี้เรามีหนึ่งบริษัทเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ แต่ว่าเฉพาะเขตภาคเหนือนะครับ ก็ยังเปิดกว้างกับอีกหลายเขตอยู่ครับ
ถ้ามีคำสั่งมาเยอะๆแล้วเราผลิตทันเหรอครับ เรามีกำลังผลิตเหรอครับ
ทันครับเรามี capacity อยู่ที่ หนึ่งพัน ชิ้นต่อปีเลยครับ
ยอดขายถ้าได้ maximize ที่สุดก็คือประมาณ ห้าสิบ ล้านต่อปี margin อยู่ที่
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
แล้วถ้าเกิดเราอยากจะส่งออกสิ่งนี้ออกไปที่ต่างประเทศต่างๆ มันมันมีข้อจำกัดในการขายออกไปไหมครับ
ก็เป็นแผนของเราครับ แต่ว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ด้านนี้นะครับ ก็ที่จริงถ้ามี partner ครับ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นครับ
มีโรงพยาบาลไหนที่ที่เราเข้าไปให้ดูเรียกเอาในกรุงเทพ
ตอนนี้คือโรงพยาบาลกรุงเทพกำลังนำไปทดสอบการใช้งานอยู่ครับ
ก็คือเอาเอาเอาส่งไปเริ่มใช้งานแล้ว
ใช่ครับ
ใน Shark Tank Thailand Season ห้า มีเงินลงทุนจาก Shark รวมทั้งสิ้น สามร้อยแปดล้านห้าแสนบาท และถ้าคุณอยากเติบโตในการทำธุรกิจ อยากมีconnection ที่ดีในการต่อยอดธุรกิจ นี่คือโอกาสสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจของคุณก้าวเดินไปข้างหน้า กับ Shark Tank Thailand เปิดรับสมัครแล้วทาง ดับเบิลยู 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 ดอท shark tank thailand ดอท คอม.